สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA GAMER กิติวาเจ้าเก่านะกลับมาเกม ninja นมใน part ที่ 17 แล้วนะฮะวันนี้ผมไปงาน Thailand Game Show Big Festival 2015 มาโอ้โหเขาบอกว่าเมื่อยมากนะวันเป็นวันที่ 16 ไงนะผมเป็นวันที่ 16 17 18 เลยเดี๋ยว 17 18 จะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับแต่วันที่ 16 ก็ถือว่าเมื่อยมากแล้วก็สนุกมากครับนะเป็นงานเปิดตัวเกมวินิทัศน์ด้วยขอบอกว่าโหโคตรคลั่งแดกอะกรีดกราด นะกรีดกราดน่าดูสำหรับผมนะโอเคเรามาเล่น ninja นมกันต่อเลยดีกว่า part ที่แล้วผมเล่นตัวไหนเอ่ย part ที่แล้วเล่นตัวนี้ครับผมต่อไปก็ไปเล่นของยางิวนะเอ้ยจุ๊บไม่ผิดตัว ต้องเล่นยางิวสิโอเคฮะ
知らせてやろう。
คราวนี้ผมจะไปเร็วหน่อยแล้วกันนะกลัวคลิปมันจะยาวเกินไป
みやび。
คุยกับมิยาบิครับผม ฮะยางิวเหรอ
そうか。だが逆に返り討ちにしてくれよ。
ママ様だと。
ส่วนใครที่รู้เรื่องก็ลองหยุดดูเอานะฮะ
気にする。
そうか。
ああ、そうだ。
死んだはずの身内が生き返る。今のうちにいっぱい余
バカめ。
เดี๋ยวในอนาคตก็จะมี Senran Kagura นะลง PC ด้วยนะฮะ ninja นมลง PC ด้วยแต่เป็นภาคเก่านะแต่ภาคเก่าไม่รู้จะทำภาพใหม่หรือเปล่าเพราะภาคเก่านี่ผมเล่นก็คือเป็นภาคเครื่อง PS Vita นะ
何がわかる。
わかるさ。
ซึ่งภาพก็คือ PS Vita นะฮะซึ่งไม่เท่ากับ PS4 แน่นอน แต่ก็ยังฟินได้อยู่นะฮะในระดับหนึ่ง
乗り越えたようでいて、そして乗り越える必要など。
乗り越える必要がな。ふざけるな。
どうする必要もない。
分かったようなことを言うな。
โอเคครับบูกับมิยาบิฮะ ทำไมหน้าแดงกันฮะคุยอะไรกันเอ่ย ใครแปลได้แปลให้ผมฟังด้วยเหมือนกันนะอยากรู้ในเรื่องเหมือนกัน นะอ่านญี่ปุ่นไม่ออกแต่ผมก็ชอบนะรู้สึกว่าภาษาญี่ปุ่น มันเท่มันเข้ากับเกมอะไรเงี้ย มิยาบิ เฮ้ยยางิวผิดตัว เคลื่อนไหวทีกระเพื่อมเลย โอ้มาถึง300 400 600อะ ยางิวนี่คอมโบได้โหดมาก ขึ้นพันแน่นอน เป็นพันครับ ฝันทีขึ้นเป็นร้อยๆ
仕留め。
終わりだ。無駄だ。
โอเคหมดแล้วฮะเดี๋ยวขอดู status ของยางิวก่อน
俺の能力だろ。
ต้องถอดเสื้อเหรอ
それを知ってどうするんだ。
ไม่เอาดีกว่าฮะ ค่อยถอดทีหลังดีกว่า
かかってこい。
ไอตัวผมโคตรเกลียดพวกตัวยิงปืนนี่มากฮะ
100連戦
คือมันจะค่อยๆค่อยๆถอยหนีเราฮะเห็นไหม ค่อยๆถอยหนีถอยหนี
200連戦突破。
อย่าผวนนะฮะอย่าผวนนะ อุ้ย โอ้ตัวกระต่ายมาด้วย
仕留め。無駄だ。
โอ้
させるか。無駄だ。終わりだ。
โอ้ชิต ยิงกูเหรอยิงกูเหรอยิงกูเหรอ ยิงเหรอ น้องก็ตายน้องก็ตาย
無駄だ。
อย่าหนีสิ หนีทำไม
無駄だ。
หมดยังหมดยังโอเคครับเจอมิยาบิแล้วนะ มิยาบิ แหม่เสียดายเธอใส่กางเกงสเตงใน ใส่ทั้งบนข้างล่างเลย อย่างนี้ต้องเอาสเตงให้ออกนะ
200連戦200連戦突破。
แล้วมิยาบิอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นั่นเองโอเค
この黒煙
อันนี้
半端なことでは消せんぞ。なんだと。
เอาออกเอาออก บานซ้าย เอาออกอีก
貫け。
เฮ้ยแปลงร่างเฉยต้องดูต้องดูต้องดู เทนชินเลยนะ เหลืองมาเลยอลาม แม่ ผมชอบเกมซีรีส์นี้จริงๆเลย ถึงใครจะมองดูว่าหื่นแต่ก็ผมว่ามันไม่หื่นในสายตาผมนะคือ ไม่รู้ดิผมคิดว่ามัน อยู่ในขั้นเกณฑ์ ก็คนอาจจะหื่นเว้ยแต่มันอยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่ามันไม่หื่นเท่าไหร่มันแค่เหมือนเกม service ทั่วไป มันก็เหมือนเราดูเมะอนิเมะ service แหละประมาณนั้นมั้งประมาณนั้นมั้งนะฮะ ขอแปลงร่างมั่งฮะ มาแล้วครับเนตรปลาหมึกนะฮะ เฮ้เมื่อกี้เห็นมีป้ายอยู่แถวนี้ขอดูป้ายก่อน โอ้ป้ายไม่มีแล้วฮะอย่างนี้บวกได้เลย ปั่นปลาหมึก อ้าว ยืนนิ่ง
やるな。
ยืนนิ่งเหรอยืนนิ่งเหรอปั่นเอา ขาไปดิ อุ้ย โดนมั่งอะ
これなら刻め、逃がさない。舞い踊れ、刻め。もがき苦しめ。
ปลาหมึกตบ
氷の足。
นี่หมดยังวะเนี่ย โอ้ยหมดแล้วเนี่ย ยางอยู่กูเกลี้ยงแล้วเนี่ย
させるか。
ล็อกก่อนล็อกก่อน อีกแล้วเนี่ย
させるか。なぎ払う足。
โอ้ย เรียบร้อยครับผมเกลี้ยงแล้วนะ ได้วิชาแล้วเนตรปลาหมึกแล้วมึง เนตรปลาหมึก
おにぎり。
เรียบร้อยเนี่ย เสร็จไปหนึ่งเอ้าไม่ใช่ครับมีคนบอกว่าพี่อย่าพูดคำว่าเสร็จไปหนึ่งนะเพราะเดี๋ยวมันจะคิดไปไกลนะให้เราใช้คำว่า จัดการไปหนึ่งคนมันก็ยังคิดได้เหมือนกันนะ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้เซ็นเซอร์เองนะมันเป็นเซ็นเซอร์มาจากเกมนะ
私たちの櫓が
すまんな。いつも俺の後をぴょんぴょんとついて、今でも妹のことを思い出すと。
なぜだ。
いや、俺は
仲間。
悲しみを受け止めて。ただし。
何？
俺は。
私は仲間を。
みやび、目を覚ませ。
柳生。
โอเคครับไปในเรื่องต่อไปเลยฮะวันนี้จะรูปลักษณ์นิดนึงฮะ พอดี นอนดึกไม่ได้ด้วยแล้วก็ render คลิปนานๆไม่ได้ด้วยเพราะว่าผมต้องทำการตัดต่อคลิปเสร็จแล้วก็อัพ นะแล้วก็ปล่อยไปในวันพรุ่งนี้นะฮะ เอ้คนนี้ชื่ออะไรผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้สักทีกลุ่มตัวละครใหม่เนี่ย นะโอเค ไป
ドカーンと打ち上げてやるっす。いってらっしゃい。
เวล 7เองนะเนี่ย ตัวนี้ไม่เก็บเวลเลยฮะ เสียงเพลงนึกถึงบางย่าเลย
さてと、
มีพวกเลนกะ แล้วก็ใครวะจำได้ในเลนกะตัวเดียวเลนกะ
おにぎりも持ったし、行くとするか。うん。
ผมชอบต้องหูเธอน่ารักดี
そろりそろり。とりあえずは山の中を目指すよ。そうっすね。さゆり様に見つかったら、もうバカ。そういうことを大声で言うな。
เออ
おお、猛烈。
เวรกรรมโคตรขัดอารมณ์เลยเยอะ
私に見つかった。
ぎっくり。
何か隠してるなとは思っていたんじゃ。
大先輩の命令には。花火お姉ちゃんは何も言わないで。
ฮานามิ
じゃあ、蓮華お姉ちゃん、なんとかしてっす。なんとかしてって言われても、そうじゃなくて、ほら、
เต้นท่าอะไรเงี้ย
腹踊りとかいける。そんなのでどうにかなるのは花火お姉ちゃんだけだよ。
えらい慌てようだね。こりゃし。
ベランメ。よし、こうなったら。ここは通行止め。どわ
さて、逃げ道を塞いだところで強引に聞き出すとするかね。
เอามาสู้กับยายเนี่ย ว้าสู้กับยายเงี้ยเซ็งนะฮะ ยายแปลงร่างไม่ได้ ถ้าเกิดยายแปลงร่างมาจะอึ้งทึ่งเสียวเลยทีเดียวนะ
成果の宴に舞い散る。
<laughs> ตอนแปลงร่างนี่แบบว่า
レベル展開ちょっと燃え足りないっすね。
มีฮานาบิกับตัวชื่อผมจำไม่ได้
こんなのはどう？
ซึ่งฮานาบิเนี่ยวิหุ่นยนต์ มีหุ่นยนต์ด้วย ตบ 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 หมดยังหมดยังหมดยัง หมุน อ๋อเฮ้ยหุ่นยนต์เฮ้ยหุ่นยนต์เฮ้ยโอ้เอาหมดเวลา ฮานาบิคือเธอจะโจมตีช้ามากครับ อุ้ย เกือบตาย
正義の名のもとに全ての悪に鉄槌よ。
年季の違いを見せてやるからね。
ตายแล้ว หาเลือดก่อนหาเลือดก่อนเมื่อกี้โดนระเบิดทีเดียว จุ้งเลย เอ๊ะตรงนี้มีป้ายอะไรด้วยฮะ ช้าก่อนช้าก่อนช้าก่อนหมุนหมุนหมุน เอา ไหนวะ
怖がっとるんじゃ。亀の甲より年の功って言葉があるじゃろ。
โดนไหมดิ
若造は少し苦労ってものをした方がいい。
ยายใหญ่ โอ้ยายแม่งโจมตี เอ้า แพ้ไม่ได้ไม่แพ้เหรอ ให้เฮลด้วย
苦労ってものをした方がいい。
ยายไม่ให้โทรด้วย ตบ อุ๊ย ฮานาบิโดน
ほれほれ、何を怖がっとるんじゃ。
บันไซ ยายมันเก่งต้องเล่นยายก่อน เฮ้ยมันร้องให้เฮลอะเราสามารถเฮลได้ไหม เฮลได้ไหม โอ้ดูดินอนกับพื้นเลยเอา
ってものをした方がいい。
เวลน้อยอยู่แต่โจมตีแรงมาก พี่สาวของเรียวนาและบีนะฮะ ใหญ่นะพี่ทั้งน้อง แต่เรียวบีไม่ใหญ่นะ
ほれほれ、何を怖がっとるんじゃ。
ยายตบยาย
ここからが本番じゃ。亀の甲より年の功って言葉があるじゃろ。若造は少し苦労ってものをした方がいい。
ชาร์จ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 
ほれほれ、何を怖がっとる。
ตบตบ
亀の甲より年の功って言葉があるじゃろ。
โอ้ย
亀の甲より年の功って言葉があるじゃろ。
ยากเหมือนกันนะเนี่ย ตบไม่เข้า
危ないの。亀の甲より年の功って言葉があるじゃろ。
ชาร์จชาร์จ
若造は少し苦労ってものをした方がいい。
ต้องเล่นตัวยายให้จบก่อนนะ
若造は
ไหนวะ
亀の甲より年の功って言葉。ほれ。
แปลงร่างก่อนเว้ยไม่ไหวแล้ว
忍び天心。
โอ้โห
切り直しっす。お嬢ちゃん、花火見てく
นี่ไง เล่นพูเลย
行きますよ。
ไม่โดนเว้ย
覚悟はいいですか？
อู้
仕切り直しっす。覚悟はいいですか？
นี่ไง ลบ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  อือหือ
仕切り直しっす。盛り上がってきた。
โดน อุ้ย อุ้ย อะโธ่ กลายเป็นหุ่นไล่กาไปแล้วนะฮะ อือหือโดนใจนะเอาแล้วยายังไงยายังไงเนี่ย ตบดิ้นเลยนะยายนะ หายตัวได้ด้วยเฟี้ยวอ่ะ อืม ปวดปวดปวด
もう一丁。盛り上がってきたっすね。
ยายมานี่ดิเดี๋ยวยายเข้านี่เลยเดี๋ยวใครอยากเห็นยายเข้าหุ่นไล่กาบ้าง อืม ตบ มานี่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  อือหือ ยายมานี่ยายมานี่เราจะเรียกหุ่นมาสู้กับยาย มึงอึดนักใช่ไหม นี่นะ ตบ อือหือยายแม่อยู่ไหนวะ
が倒れないよ。よっと。ガラケよ。ほれほれ、何を。
เรียบร้อย
これは一本取ら。
よし。これくらい楽勝っす。ドッカーン。
จุดพลุเลยไหมล่ะ เหนื่อยเลยทีเดียวนะฮะ
まだまだですね。
そうじゃ。私も猟奇もピンピン。
わかったっす。正直に話すっすよ。待ってください。花火お姉ちゃんじゃなくて。
はあ、まあ、え、嘘。
ごめんなさい。実は私たち。
羨ましい。
สาวน้อยโลมาของเรานะฮะ ตายซะแล้ว โดน
なるほど。だからおにぎりとか。
どういうことじゃ。
この間私たちはおにぎりを、あなたたちもたまには行き。
はい、そういうこと。
いいと思うわ。緊張しっぱなしだと体によく。
そうじゃのう。
櫓は私たちが見てる。
はい。あざーす。
โอเค part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ พรุ่งนี้ก็เจอกันอีก part ที่ 18 ครับผม สวัสดีครับ
まだまだ修行が足りないっす。